ครับสวัสดีครับ พี่น้องที่ติดตามช่อง YouTube สุดาฟาร์มนะครับ วันนี้พอดีผมได้มา เด็ดดอกหญ้านะครับเพื่อไม่ให้มันผสม กับข้าวนะครับเวลาเราเกี่ยวเพื่อที่ขยายพันธุ์ในปีต่อไปนะครับ หรือว่าขยายพันธุ์ในฤดูกาลต่อไป นะครับก็จะอดที่จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ดูไม่ได้นะครับนาที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นนาปรังนะครับโดยปกติแล้วนาปรังจะสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร แต่นี่แหละครับพี่น้องดูรอบๆผมนะครับสูงเกือบเท่าคอเลยนะครับพี่น้อง สาเหตุที่ข้าวแปลงนี้สูง และก็สวยขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ปีที่ผ่านมาแปลงนี้ใส่อะไรทำเป็นปุ๋ยบ้างนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาดูด้วยกันนะครับ ทำไมข้าวถึงสวยขนาดนี้เพราะแบบนี้เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ นะครับพี่น้องหากว่า พี่น้องเห็นแท้งน้ำหากว่าได้ติดตามช่อง YouTube สุดาฟาร์ม ก็คงจะจำได้นะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เราใช้แปลงนี้นะครับเนื้อที่หนึ่งไร่ใช้ในการทำนา นะครับซึ่งผมได้ใช้ทั้งแหนแดง แล้วใช้วัสดุถึงสิบตันนะครับ อาวัสดุถึงสิบตันประกอบด้วยวัสดุเหล่านี้นะครับ ผมได้เอา ฟางนะครับ ทั้งฟางทั้งตอซังเศษฟางต่างๆจากนา แปลงฝั่งโน้นนะครับ พี่น้องมองไปไกลๆ ก่อนจะถึงต้นยูคานะครับ กวาดเอามาลงนี้หมดเลยนะครับ เพื่อผมอยากรู้ว่า ทำใช้วัสดุถึงสิบตันจะได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับพี่น้องปีที่ผ่านมาเราได้ หนึ่งจุดสี่ ตัน นะครับ แล้วเกี่ยวเสร็จเราก็มาทำนาปรังต่อนะครับ พี่น้องดูได้นะครับ นาปรังที่เราใช้แปลงในการ แปลงต่อจากการทำนาปีที่ผ่านมานะครับ สวยมากนะครับพี่น้อง หาว่าพี่น้องเห็นขาวๆฝั่งโน้นก็เป็นน้ำนะครับซึ่งผมเปิดน้ำให้ออกตลอด นี่แหละครับพี่น้อง และแปลงนี้พันอขอเจ็ดสิบเก้านะครับ ซึ่งกำลังอุ้มท้องนะครับตอนนี้ นี่แหละครับเพราะว่าผมได้มาตัดหญ้านะครับนี่ตัดหญ้าฝั่งนี้นะครับ นี่แหละครับ ที่ผมตัดออกเพราะว่า ผมจะทำ เป็นพันธุ์ ในโอกาสต่อไปนะครับเวลาเกี่ยวแล้วไม่อยากให้ผลผลิตของหญ้า มาผสมกับข้าวนะครับพี่น้อง เพราะว่าการทำลายวงจรหญ้าให้ทำลายช่วงที่มัน กำลังให้ผลผลิตนะครับเราก็ตัดออกเมื่อตัดออกแล้วมันก็ไม่มีหน่อนะครับถึงแม้ว่าจะมีหน่อแต่ก็สูงไม่ทันข้าวแล้วข้าวสูงกว่า นี่แหละครับก็เป็นเทคนิควิธีการก็จะได้พันธุ์ข้าวล้วนๆเลยนะครับพี่น้องครับ ได้พันธุ์ข้าวล้วนๆนี่พี่น้องดูได้ที่ฝั่งนี้เดี๋ยวผมก็ต้อง เด็ดออกอีกรอบสองนะครับ ก็เลยมาเห็นข้าวนี่สวย สวยแบบชาวบ้านผ่านมาต้องถามต้องทึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นที่นาที่เราใช้วัสดุนะครับ เอาวัสดุ ที่เป็นเศษฟางเราเอามานะครับ ประมาณห้าตัน นะครับเพราะว่าเนื้อที่ฝั่งโน้นสิบไร่นะครับเอาเอามานี่หมดนะครับประมาณห้าตัน แล้วที่เป็นแกลบนะครับผมเอาแกลบมาลงหลายคันรถแล้วก็ เปลือกถั่วอ้า นอกจากนี้ก็ เปลือกมะพร้าวนะครับ ที่ผมได้ไปซื้อจากโรงงานทำขนมจีน นะครับเอามาปล่อยลงนี้หมดเลยนะครับเพราะว่าผมอยากรู้ว่า ข้าวเมื่อใส่วัสดุเยอะๆนะครับจะให้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับพี่น้อง นี่แหละครับนี่แหละครับพี่น้อง การใช้ปุ๋ยแบบยั่งยืนนะครับก็คือใช้เศษวัสดุ นะครับ เพราะว่า มันจะทนและก็อยู่ได้นาน นี่แหละครับหญ้าลักษณะนี้ผมจะดึงออกไม่ให้มันไปปน เวลาเราทำ พันธุ์นะครับเวลาเราขยายพันธุ์ นะครับก็อย่าให้มันไปผสมกับเมล็ดข้าว นะครับเราจะได้พันธุ์ข้าวแบบล้วนๆเลยนะครับพี่น้องครับ นี่เรา เราเด็ดออกช่วงมัน กำลังเป็นอย่างนี้ เมื่อเด็ดออกแล้ววงจรมันก็หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันมันแตกหน่อไม่ได้แล้วทำไมแตกหน่อไม่ได้เพราะข้าวมันสวยกว่า เมื่อข้าวมันสวยกว่ามันก็ ข้าวสวยกว่ามันก็รับแสงอาทิตย์ไม่ได้นะครับ มันก็แคระแกร็นอยู่ใต้ต้นข้าว เนี่ยครับเราก็จะได้พันธุ์ข้าวล้วนๆนะครับ กขเจ็ดสิบเก้าล้วนๆเลย ไม่มีอะไรเจือปนเลยนะครับพี่น้อง พูดถึงวัสดุยังไม่จบนะครับ อาเศษฟางที่ผมเอามาก็ห้าตัน นะครับแล้วก็เศษ เปลือกถั่วอ้าเศษใบไม้ แกลบนะครับประมาณสามตัน แล้วก็อีกสองตันนั้น เป็นมูลสัตว์นะครับเป็นมูลวัวมูลควายนะครับผมไปซื้อซื้อเข้ามานะครับ รวมเบ็ดเสร็จไปแล้วก็ประมาณสิบตันนะครับลงในแปลงนี้ คุณภาพยังอยู่นะครับ หาว่าสิบตันเทียบราคานี่ ไม่ถึงปุ๋ยสามกระสอบหรอกครับ ช่วงนั้นปุ๋ยกระสอบหนึ่งก็เจ็ดร้อยบาท นะครับ แล้วก็สวยไม่ได้นานขนาดนี้ พี่น้องคอยติดตามดูนะครับ ว่า ข้าวสูงสวยแตกกอใหญ่ขนาดนี้เพราะแบบนี้เองนะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ นะครับ ก็วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ